ฝนตกก็กางร่ม หนาวก็ใส่เสื้อ เมื่อเป็นหวัดทิป ทุกวันนี้เราก็อยู่บ้านกันสบายใจนะครับผมไม่มีภัยพิบัตินะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาจำลองนะครับผมการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติธรรมชาตินะฮะก็เป็นเกมใน Roblox นะครับที่น้องเขาแนะนำมานะครับผมผมว่าน่าสนใจมากนะครับจะเป็นยังไงไปดูคลิปกันเลย ก็ตัวเกมนะครับเขาจะสุ่ม map มาให้เรานะครับผมรอบนี้เราได้มาเป็นเอ่อคุกนะฮะดูทรงแล้วนะเฮียกูเพิ่งแหกคุกนี่กูต้องกลับเข้ามาในคุกอีกแล้วเหรอเออแล้วเขาทำอะไรกันนะ <laughs> เขาโดดอะไรกันนะฮะสนุกมากมั้งเอาเข้าโอ้โหประตูไม่ต้องเปิดด้วยนะฮะคุณนึกว่า Free Fire นะครับเอา Free Fire ไม่มีประตูเข้ามาปุ๊บอ๋อนี่โอ้โหมีลวดโอ้โหสวยอะไรทำไมมันสีแดงวะนะอุ้ยแล้วไงอะมึงจะแดงทำไมอะ ตอนนี้คือเขาให้ทำอะไรฮะเขาให้เราสำรวจ map แล้วผมเออเรามาคนเดียวเลยแล้วกันนะฮะเรามาลับๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นที่สูงก่อนนะฮะคือง่ายๆเลยครับเกมนี้เราต้องเอาชีวิตรอดจากภัยธรรมชาตินะครับเกมนี้ก็มีน้องเขาอุ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยมาแล้วนี่ไงอะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ยอ๋อชัดเลยมึง มึงมึงสร้างคุกใกล้ภูเขาไฟได้เห็นไหมผมเป็นคนที่แนะนำที่ที่ถูกนะครับผมโอ้โหมีคนตามเรามาเพียบเลยนะครับผมโอ้โหดูวิวทีอ้าว เขาบอกว่าให้ไปไกลๆจากภูเขาไฟนะครับผมแต่ไอเด็กเฮียพวกนั้นแม่งอยู่ตรงภูเขาไฟเลยนะผมเขาเรียกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเอาไงอะทำไมอะภูเขาไฟแล้วไงไอสัตว์นี่กูกระโดดเลยอุ้ยอุ้ยไอเฮียอุ้ยเดี๋ยวมึงมาใกล้กูมากเลยนะนั่นน่ะก็เดี๋ยวผมมาหลบหลังนี่ดีกว่าผมรู้สึกว่าผมอาจจะตายได้เนี่ยผมเดี๋ยวโดดเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีเพื่อนเฮ้ยนายแต่งตัวเท่ดีนะฮะอุ้ยอุ้ยโอ้โหแมปพังได้ด้วยวะเฮ้ยเอาเด็กไอ้สัตว์ไอ้พวกอยู่ตรงภูเขาไฟมึงทำไมคือมันก็อยู่ตรงนั้นมันก็ไม่สามารถกระเด็นใส่ได้ป่าวะเออนะครับผมมันก็ฉลาดดีเหมือนกันนะแต่ว่าจังหวะนี้กูมาตรงนี้แล้วไงเอ้ยแล้วมึงหนีกูทำไมอ่ะเออเนี่ยซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาให้เอาชีวิตรอดกี่นาทีอะไรยังไงนะครับผมแต่ผมเดาได้ว่าไอ้หลอดแดงๆข้างบนนี่น่าจะเป็นเลือดผมแน่นอนและ <laughs> เลือดกูไม่เต็มนะตอนนี้เพราะกูทะลึ่งไปโดนไอ้ลวดนั่นถ้าเกือบตายเลยนะครับผมสรุปไม่ได้ตายเพราะทำทำสรุปไม่ได้ตายเพราะภัยธรรมชาตินะครับตายเพราะลวดในคุกนี่แหละนะฮะ easy นะครับโอ้ผมพูดเลยง่ายโอ้โหนี่ก็จะมีรายชื่อผู้ชนะนะครับแล้วทำไมกูอยู่ที่ท้ายวะกูยังไม่เข้าใจเลยว่ามึงจะสร้างคุกติดกับภูเขาไฟทำไมนะฮะผมอ้าวตอนนี้จะ remap แล้วนะฮะโอ้โหคราวนี้เรามาที่ปล่อยจรวดกันบ้างนะครับผมแล้วกูถามจริงว่ากูจะไปหลบตรงไหนวะเนี่ยอ๋อพี่กูแม่งปีนนี่เลยฮะแม่งไม่ใช่บันไดด้วยนะฮะนี่กูขึ้นที่สูงก่อนนะฮะกูกูวิ่งตามคนอื่นเขานะครับผมว่าไปเพื่อนจัดไปเพื่อนอ๋ออ๋อนี่มีมีคนต้อนรับ <laughs> ไม่ใช่เฮ้ยเราสามารถเข้าจรวดได้ด้วยเหรอโอ้นี่เราจะได้เป็นเอ่อนีลอาร์มสตรองนะฮะไม่ใช่อุ้ยอะไรอุ้ยเครื่องบินปล่อยแล้ว เครื่องบินก็เฮียแล้วเราจำนายได้เราเพื่อนกันไงอ่านี่ไงกูนั่งแล้วนะครับผมสึนามิ get higher อ้าวเฮียแป๊บนึงแล้วกูออกไงอ่ะอ้าวเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอ้าไอ้เฮีย อุ้ยถามจริงกูอยู่ในจรวดกูยังตายอ้าว อะไรวะเฮียแม่ง งงไอ้เหี้ยมันเบียดกูจนกูตายหรอโอ้มาแล้วครับสึนามิมาคราวนี้เรามาเป็นผู้ดูบ้างนะครับผมกูหากูหาจรวดไม่เจอแล้วอ่ะจรวดไปแล้วเหรอสึนามิมาแล้วยังไง มันมัน ก็พังไง พังหมด ตายหมด เหรอ อะไรวะเฮียกูกระโดดฆ่าตัวตายดีกว่า <laughs> ผมนี่แดกน้ำเลยมาแล้วโอ้โหตึกสูงนี่สูงแล้วใช่ไหมครับเนี่ยตอนนี้กูก็วิ่งตามเขานะไม่รู้จะไปไหนนะครับผมเดี๋ยวรอคำใบ้เข้ามาว่าเราจะต้องทำยังไงไอ้เพื่อนหวัดดีเพื่อนเฮ้ยเราเราเราเจอกันบ่อยแล้วเนี่ย <laughs> เราเราน่าจะเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าฮะเราเราเจอกันบ่อยๆพอเรามาวิ่งขึ้นมันจริงๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็สูงดีเหมือนกันนะเนี่ยนะโอ้ยมาแล้วโอ้โหวิวทิวทัศน์อ๋อยังไปได้ต่อนะฮะเอาไปกูไปกับมึงนี่แหละเพื่อนวัดโอ้ยเฮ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 ้ยเราต้องหาอ่า shelter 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 อยู่ไหนวะ <laughs> กูไม่รู้กันเอายังไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูกูวิ่งลงแล้ว <laughs> กูวิ่งลงตามเขาก่อนชั้นฐานมันแน่ๆตอนนี้ไอ้เฮียแล้วกูวิ่งขึ้นไปซะสุดเลยตรงนี้น่าจะได้อยู่ได้อยู่เหรอได้ได้กับเฮียได้เฮียไม่รู้นะครับผมกูมาชั้นใต้ๆเลยนะครับผมแน่มีคนอยู่ตรงนี้เยอะเลยอ่ะกูอยู่ตรงเนี้ยอ่ะปลอดภัยแล้ววู้ปลอดภัยแล้ววู้สบายโอ้ยภัยธรรมชาตินะฮะกูอยากรู้จังเลยมันจะมีคนยืน <laughs> กลางทุ่งหรือเปล่าคือมึงอยากรอดกันไหมเนี่ยอ้าวมึงยังไงกันแน่เนี่ยมึงเล่นเฮียอะไรกันเนี่ย <laughs> เฮียมึงท้าทายไอ้สัตว์เฮ้ยพวกมึงนี่มันไม่ได้กลัวอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวกูลงไปเป็นเพื่อนกันดีไหมโอ้ยแต่บางคนก็ตายนะครับผมรู้รู้ว่ามันต้องไปข้างล่างวะไอ้เฮียมันยังไงกันแน่วะเนี่ยฮะแต่แต่กูอยู่กูอยู่ตรงนี้กูรอดอ่ะเออนะครับผมไอ้นี่มันโดดอะไรเข้ามาเนี่ยฮะอ๋อจะโดดขึ้นมาเหรอเพื่อนเอาเอื้อมือเอื้อมือมามามานี่มาโอ้โหไอ้หาไม่ใช่ obby นะเว้ยโดดจะทำ step อันนี้มันง่ายเกินนะครับมันเด็กเล่นชัดๆเลยนะครับเนี่ยโอ้บางอันก็ยากนะฮะบางอันก็โคตรง่ายเลยโอ้มียากกว่านี้ไหมครับเนี่ยอยากจะรู้จังเลยผมนี่แดกน้ำก่อน ด่านต่อมานะฮะเหมือนจะเป็นสนามแข่งรถอะครับใช่เหรออู้นะฮะผมสุดยอดเลยโอ้มีรถด้วยนะฮะคนละคันไปดิเฮียเอ้ยเดี๋ยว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 กูขอคันนึงโอเคกูขึ้นแล้วเอ้ยมึงอย่า <laughs> มึงอย่านี่กูเดโอ้เอ้ยมึงกูไม่ได้ต้องการคนซ้อนท้ายตอนนี้นะเว้ยเน่ดูเป็นไงแล้วรถแรงเอาไอ้สัสมาแล้วเว้ยเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นฮะตอนนี้ speed speed กำลังวิ่งเอ้าทำไมมันหยุดกันทุกคนเลยวะเฮียในกูหลุดเหรอตลกเหรอเนี่ยชีวิตชีวิตมึงไม่มีอะไรทำเฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรครับพายุทรายอุ้ย sandstorm flying object อุ้ยอุ้ยรถรถมันมีหักเดี๋ยวกูลงยังไงวะไอ้เฮียกูลืมอ๋อโดดนะครับผมโอเคไปไปไปเฮ้ยรถมันขยับอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยเอายังไงล่ะเดี๋ยวกูกูจะรอดยังไงวะเนี่ยเหี้ยไม่รู้กูอยู่กับเพื่อนก่อนนะครับผมโอเคพายุทรายแล้วก็ต้องอยู่ในที่กันบางซิอ๋อใช้ได้เลยโอ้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 ยตายแล้วข้างล่างนี่ดูจะดีมากเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงไม่รู้ตอนนี้กูวิ่งวิ่งวิ่งตรงนี้ได้ป่าวะ โอ้โหแต่ตอนนี้ผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะเป็นพายุอย่างนี้เราจะอยู่ยังไงอ่ะไอ้เหี้ยไม่รู้เหมือนกันอ้าวไอ้เหี้ยเพื่อนกูแตกแล้วตรงนู้นเดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูชักจะเริ่มกลัวแล้วเฮ้ยแล้วคือ map ก็มองยากเหลือเกินอ่ะกูมาตรงนี้เลยอ่ะไม่รู้ว่ากูมาตรงนี้เลยเฮ้ยสวัสดีเพื่อนโอ้สวัสดีโอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย คือเหี้ยเนี่ยนั่งอยู่ในรถตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมแม่งก็ยังไม่ตายนะครับผมโอ้แปลว่าภัยพิบัตินี่มันเด็กๆเกินกูอยู่ตรงนี้กูก็รอดนะฮะแล้วนี่กูว่ารอดทั้ง map เลยนะครับผมใครตายนี่มึงต้องพิจารณาแล้วนั่นเนี่ยอย่างเช่นไอ้หมอนี่โอ้ยเหี้ยกูไปดีกว่า อ่ารอดนะครับผมโอ้โหรอดทั้ง map ผมนี่แดกน้ำเลย อ้าวด่านต่อมานะครับผมอันนี้ safety second นะครับผมเขามีแต่ safety first นะฮะอันนี้ safety second นะครับผมอ๋ออันนี้เหมือนสถานที่ก่อสร้างนะอุ้ยผมว่าอันนี้อาจจะยากอะเนี่ยเออถ้ามีพายุพายุอะไรมาแบบพัดของไอ้เล่นเฮียอะไรมึงอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์ให้อะไรหมอนี่มึงมานั่งแล้วมึงก็ไม่ขับด้วยเดี๋ยวผมอยากเล่นบ้างอ่ะกูขอเล่นดิโอ้มึงไม่ไปเลยขับได้เพื่อนเราไปด้วยกันนี่แหละเย้เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวัสดีเพื่อนโอ้โหนี่กูไม่ต้องขับเองกูก็สนุกได้นะครับเล่นกับคนอื่นเขาเฮ้ยนี่มาแล้วสึนามิ get higher เอาชิบหายแล้วครับผมต้องไปที่สูงฮะสูงสุดก็น่าจะต้องเป็นไอตัวสิ่งก่อสร้างเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาบันไดก่อนฮะมาเยอะอย่างวะไอเฮียไม่รู้เอาชิบหายแล้วตอนนี้กูหาทางขึ้นไม่เจอไปเลยฮะโอ้ยเฮียพวกนี้แม่งแย่งวิ่งกันขึ้นมาเอ้ยกูปีนขึ้นมาเอ้ยเอ้ยเฮ้ยกูอยากขยับอะกูอยากขยับอ้าวไอ้เฮียเออ โอเคโอเคปีนขึ้นมา ฮึบโอเคโอ้โหเดี๋ยวโอ้ยสึนามิมาแล้วเอ้ยเอาไอ้เหี้ยอันนี้มันขึ้นไม่ได้กูสูงที่สุดของกูได้แค่นี้แหละ อ้าว ขึ้นไปแล้วอ้าว อ้าวจบแล้วเลยครับผมโอ้โหนี่แปลว่าสถานที่ก่อสร้างนี่แข็งแรงเดี๋ยวกูไม่วิ่งไปใต้ดีกว่าเหี้ยเดี๋ยวถล่มต่างจากประเทศอะไรก็ไม่รู้นะครับผมสิ่งก่อสร้างอะไร แน่อยากเล่นกันนะดีรอกันใหญ่เลยรอเกมต่อไปนะเรามาเป็นจอนชาวไร่กันดีกว่านะครับมีอะไรให้เราทำบ้างข้างในเนี่ยฮะไอ้เหี้ยนี่กระโดดดีดีจัดเลยเนี่ยฮะโอ้มีฟางมีแค่ฟางนี่แหละนะไม่มีเหี้ยอะไรเลยอุ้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 ยลมลมโอ้โหพายุทรายอีกแล้วนะครับผมไอ้ห่ากูจะไปอยู่ไหนดีล่ะเนี่ยอยู่ในนี้ปิวเลยนะไอ้ทำไมเลือดกูลดวะไอ้เลือดหลายๆคนลดเลยนะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย sandstorm เราต้องหลบเอ่ออะไรที่มัน บินได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็มาตรงนี้สิครับเราจะรอดป่าวะไอ้เหี้ยกูไม่กล้าลงไปนะครับ <laughs> เอ้ยผมชิลนะครับผมเราต้องหลบนะครับผมเรียกว่ามาทดสอบกันดีกว่าว่าเราอัพ AGI มาเท่าไหร่นะครับผมมาเดสัตว์โอ้โหใครที่อยู่ข้างในนี่กูบอกเลยบันเทิงหน่อยนะฮะ <laughs> ชิบหายนะครับผมอยู่ข้างนอกนี่ก็ต้องรอหลบกันดีๆนะครับผมโอ้ยพวกเหี้ยนี่แม่งยืนเฉยเลยอ่ะกูไม่เดินละอ้าวกูกูอ้าว อะไรวะกูโดนอะไรเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมาจิ้มฟันเหรอมาจิ้มฟันบินมาเหรอฮะเรียกโอ้โห โอ้โหนี่แม่งถล่มถล่มแบบจริงจังมากไอ้หมอนั่นฮะไอ้หมอนั่นจะแตกนะครับผมคนไม่ดูจะไม่กลัวเลยนะฮะอันนี้คือยืนเฉยๆยืนโง่ๆเลยเดี๋ยวเราไปเล่นกับเพื่อนๆเราดีกว่า <laughs> เราไปเล่นกับเพื่อนๆเราดีกว่าว้ายแม่งพังหมดเลยนะผมพังหมดแล้วฮะโอ้โหฟงฟาร์มกูไม่ต้องทำกันแล้วฮะตอนนี้โอ้โหนะครับผมว่าในบรรดาภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆเนี่ยนะฮะไอ้พายุทรายเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวน้อยสุดนะครับผมและตอนนี้บ้านกูหายไปแล้ว <laughs> หายไปแล้วนะครับผมโอ้โหสสารหายไปจากโลกได้ไงเนี่ยอุ้ยแล้วมันมีขีดเส้นๆปิ้วปิ้วปิ้วด้วยนะครับผมเฮ้ยนี่มีคนรอดไม่ครบด้วยเหรอนี่มันมีคนตายจริงๆเหรอวะโอ้แดกน้ำอีกรอบเลย น้ำหมดพอดีด้วย เป็นไงกันบ้างนะครับผมชอบหรือเปล่านะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมและเรามีคลิปเกม Roblox อีกมากมายเลยนะครับใน channel นะครับผมผมจะแปะ playlist ไว้ตรงนี้เลยนะครับบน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 ขวาบนซ้ายบนบนขวานะครับเอ๊ะเออขวานั่นแหละก็กดเข้าไปดูได้นะครับมีเกม Roblox เต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เลือกดูนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับผม